สวัสดีครับ ก็ต้องขอสวัสดีนะครับสำหรับมิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามา รับชมนะครับผม สำหรับ ในไลฟ์นี้นะครับผม อ่าสำหรับไลฟ์นี้นะครับอ่า ตรงกับวันที่ยี่สิบสามอ่าพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อ่า วันนี้เรามาดู ที่หน้างานนะครับ หน้างานวันนี้มาดูรถไถคูโบต้านะครับ อ่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นะครับ วันนี้มาลุยงานปรับที่ มาลุยงานปรับที่ มาลุยงานปรับที่นานะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ วันนี้มาสองคันนะครับ แต่ว่าอีกคันหนึ่งยังไม่ทำมายังยังไม่ได้มานะครับ เป็นรถที่ร้านนะครับ อันนี้เอามา ปรับที่นานะครับ ระหว่างรอขายก็เอามาลุยงานนะครับ ถือว่าเช็คให้พร้อมใช้งานพร้อมเรียบร้อยนะครับผม ดูกันยาวๆครับ สำหรับวันนี้นะครับ คูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นะครับผม รถสวยเดิมครับตัวนี้ รถสวยเดิม สภาพพร้อมใช้งาน มาพร้อมกับท่อเลสไทเทเนียมนะครับผม อ่า เครื่องเกียร์เดิมๆครับ ไม่เคยแกะคันนี้นะครับ มาพร้อมกับด้านหน้าแล้วก็ผานหกนะครับผานหกเป็นผานหก อ่า ผานหกตราช้างนะครับผมผานหกตราช้าง อ่า จะเป็น สอง สองหกหก เจ ดับเบิลยู นะครับผม อ่า มาพร้อมด้านหน้าตราช้างนะครับ มาพร้อมกับด้านหน้าตราช้างแล้วก็ผานหกนะครับ อุปกรณ์ สองชิ้นนะครับ อ่า เช็คเก็บรั่วซึมพร้อมเรียบร้อยนะครับ อ่า พี่น้องท่านใดสนใจเอาไปไว้ใช้งานนะครับ อ่า ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับ อ่า สภาพสวยๆเดิมๆสดๆเลยคันนี้ ทีมงานภายใต้อ่าชื่อเดียวกันนะครับพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัท ที เอส แทรกเตอร์การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัดนะครับ บริษัทตีมีตังแทรกเตอร์จำกัดนะครับผมอ่า รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับวันนี้มาบุก อ่าสวนมันครับ อันนี้จะ เปลี่ยนไร่มันให้เป็นที่นานะครับ ตรงนี้ก็น่าจะได้ ใส่ข้าว น่าจะเป็นข้าวเบาครับ โอ้โหผ่านไถเข้าดีมากครับ รถ อ่าสำหรับรถคันนี้นะครับอ่าเป็นรถจดทะเบียนปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับสำหรับคันนี้อ่า ผ่านใบเต็มๆสวยๆเลยครับอ่าไถเข้าดีมากครับ ลูกปืนแน่นนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอ่ารถไถคูโบต้ารุ่นใหญ่นะครับเอาไปไว้ใช้งานนะครับผม ต้องฝากไว้อีกสักหนึ่งคันนะครับผมสำหรับคันนี้ โอ้ คูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับผม อ่ารถปีห้าเจ็ดครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ อ่า สนใจยังไงครับผมโทรมาคุยกันได้ครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับแล้วก็ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้านะครับ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม อ่าบริษัท ที เอส แทรกเตอร์การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัดบริษัทตีมีตังแทรกเตอร์จำกัดนะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับอ่า ฝากไว้สำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับกำลังมองหารถไถไปไว้ใช้งานนะครับผม ใช้งานนางานไร่งานสวนได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานนางานสวนนะครับคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตอบโจทย์ครับอ่า ตัวนี้ รถขับง่ายครับ อ่าทำงานคล่องตัวดีครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับผมดูแลรักษาง่ายครับตัวนี้อ่าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สี่สูบครับอ่าตัวนี้จะไม่มีเทอร์โบนะครับ อ่า แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังครับ อ่า ความกว้างของใบมีดอยู่ที่สองเมตรครับอ่า การใช้งานคล่องตัวดีครับ นิ่มๆเลยสำหรับคันนี้นะครับผม ระบบเกียร์เข้าง่ายนะครับ เช็คระบบคลัตช์ เรียบร้อยนะครับผม รถยังไม่เคย ยังไม่เคยทำเครื่องนะครับสำหรับคันนี้ อ่า ยังไม่เคยแกะเครื่องนะครับ ยังไม่เคยแกะเฟืองท้ายนะครับ สภาพเดิมสวยมากครับ ตัวนี้ อ่า มาดูการทำงานเรื่อยๆกันครับทำงานนิ่มๆไปเลย อ่า รถออกทำงานทุกวันนะครับสำหรับคันนี้ อ่า พี่น้องท่านใดสนใจอยากมาดูรถตัวจริงต้องมาดูอยู่ที่หน้างานนะครับผม อ่า ก็จะทำงานอยู่โซนๆแถวอำเภอลำปลายมาศนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม คูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ วันนี้มา อ่า ปรับที่นานะครับ อ่า ปรับไร่มัน ทำเป็นที่นานะครับผม ก็ดูการทำงานยาวๆไปครับ สนใจมาทดสอบระบบลองขับดูได้ครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับผม อ่า เช็คพร้อมใช้งานครับสำหรับคันนี้ สนใจยังไงถูกใจยังไงก็มาดูมาคุยกันครับ อ่า สำหรับที่ร้านก็ตั้งอยู่หมู่บ้านหนองไฮนะครับตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองนะครับผม อ่า แล้วก็อีกสองสาขาอยู่ติดถนนเส้นลำปลายมาศหนองกี่นะครับ อ่า พร้อมให้บริการทั้งสามสาขาครับ สนใจยังไงก็โทรติดต่อสอบถามได้เลยครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า แล้วก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับ อ่าสำหรับผมเองผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม อ่ายินดีรับสายทุกท่านครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับผม สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ให้การติดตามด้วยดีเสมอมาและตลอดไปครับ จากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับอ่า สำหรับท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนสนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับผมสามารถอ่า inbox เข้ามาสอบถามได้โดยตรงนะครับ หรือว่าจะสามารถคอมเมนต์ อ่าว่าอยากดูรถรุ่นนี้เป็นเป็นพิเศษ อยากให้ทดลองรถรุ่นนี้เป็นพิเศษ ว่าทางร้านมีรถรุ่นนี้ อ่าจำหน่ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ โทรมาแจ้งได้ครับผม อ่า ยินดี ยินดีสำหรับ อ่า ทุกคำติชมนะครับ จากทาง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม ด้วยดีเสมอมาและตลอดไปครับ จากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม อ่า ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ